สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องการดูแลแผลหลังผ่าตัดต้อกระจก หรือว่าแผลกรณีที่หลังผ่าเปลือกตานะคะ วิธีการทำง่ายมากเลย สามารถทำเองได้ไม่ต้องกลัวนะคะ หยิบก้านไม้สองก้าน โซนที่หนึ่ง แล้วก็ส่วนที่สอง แล้วก็ส่วนที่สาม เสร็จแล้วไม่ยากเกินไปเลยใช่ไหมคะ ต่อมาเป็นการหยอดตานะคะ หลังผ่าตัดต้อกระจก เบื้องต้นเนี่ยช่วงแรกๆเราจะมียาที่เป็นน้ำใส และเป็นยาที่เป็นน้ำขุ่น น้ำขุ่นเนี่ยมันจะเป็นตะกอน แนะนำว่าให้คนไข้เนี่ยเขย่าก่อน แต่ถ้าจำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เขย่าทุกตัวที่จะหยอดได้เลยค่ะ ไม่ไม่ผิดอะไร แต่ว่าวิธีการหยอดเนี่ยให้หยอดน้ำใสก่อน แล้วก็ค่อยน้ำขุ่น แต่ถ้ากรณีที่คนไข้ลืมหยอดตัวไหนก่อนจำไม่ได้ทำไงดีก็ไม่ต้องตกใจค่ะ หลับตาเว้นไว้สักสิบนาที แล้วก็สามารถหยอดอีกตัวหนึ่งได้เลย นะคะ อ่า วิธีการหยอดตา ฝาหรือจุกไม่ให้คว่ำนะคะ ให้นอนตะแคงไว้อย่างนี้นะคะ จุกอย่าไปสัมผัสกับอะไรเลย ถือว่าสะอาดมากๆเลยนะคะ ใช้คัตเติ้ลบัดอันเล็กที่ให้ไป คนไข้มองขึ้นบนค่ะ แล้วก็หยอดเข้าไปที่กระพุ้งตานะคะ คนไข้จะได้ไม่เจ็บ อ่า หลับตาได้เลยค่ะ เว้นไว้สักห้านาทีนะคะ แล้วก็ค่อยหยอดยาอีกตัวตามนะ สมมติเวลาผ่านไปห้านาทีแล้ว เราก็สามารถหยอดยาตัวขุ่นได้ อย่าลืมเขย่าขวดก่อนเสมอนะ เหมือนเดิมค่ะ เปิดฝาไว้ จะไว้ที่อุ้งมือก็ได้ หรือว่าจะวางไว้อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ให้คว่ำนะ อ่า แล้วก็หยอดเข้าไป เปิดตา อย่างนี้ แล้วก็หยอดปุ๊บ เข้าไปบริเวณกระพุ้งตา แล้วคนไข้ก็หลับตาไว้สักห้านาทีเช่นกันค่ะ คราวนี้มีตัวก่อนนอน ก่อนนอนเนี่ย มันจะเป็นครีมเหนอะหน่อย เพราะว่า เอ่อ มันจะได้คุ้มครองตอนที่คนไข้หลับไปทั้งคืนไม่ต้องตื่นมาหยอดตานะ เหมือนเดิม ไว้ที่กระพุ้งอย่างนี้ แล้วก็ เปิดเปลือกตาล่าง มองขึ้นบนไว้ตลอดเลย บีบเข้าไป แค่นี้ก็เพียงพอละ แล้วหลับตานะคะ ก็สามารถนอนได้เลย คราวนี้ก่อนนอน ก็จะมีที่ครอบตาให้ ตัวที่ครอบตา ครอบยังไง ตรงแหลมๆไว้ที่จมูกนะคะ ก่อนนอนให้ครอบเสมอ เพราะว่าหลังผ่าตัดบางทีเผลอคัน เผลอขยี้ เอามือเข้าตาไม่ได้นะ เราก็จะครอบไปเลย แล้วก็ใช้ ตัวเทปพลาสเตอร์ที่โรงพยาบาลให้ไป แปะเป็นด้านนี้นะคะ จะได้ไม่เกะกะจมูกเอาไว้อย่างนี้เสร็จแล้วแต่ในระหว่างวันคนไข้สามารถใช้ตัวแว่นสายตาหรือว่าแว่นกันลมกันแดดได้จะครอบเฉพาะก่อนนอนก็เพียงพอแล้วค่ะ